สวัสดีชาว biker ทุกคนนะครับแล้วก็สวัสดีไปยัง เอฟ ซี MotoGP นะครับเจอกันกับผมแล้วเช่นเคยนะฮะทุกคนเดี๋ยววันนี้เราจะมาสรุปนะครับเรื่องของคะแนนสะสมของนักแข่ง ทั้งหมดนะครับยี่สิบกว่าคนตั้งแต่นักขับประจำนะฮะก็คือ ยี่สิบสอง คนแล้วก็จะมีพวก wild card พวก test rider พวกอะไรต่างๆเนี่ยได้ลงนะฮะลงทดแทนบ้างลง wild card ลงอะไรก็ว่ากันไปเนี่ยเป็นยังไงกันกับ ยี่สิบ สนามที่ผ่านพ้นกันไป ยังเหลือการแข่งขันอีกสองสนามนะ สัปดาห์อีกสองสัปดาห์ข้างหน้าตามจริงก็ก็ไม่เต็มสองสัปดาห์หรอกนะครับวันที่เจ็ดเนี่ยนะครับวันที่เจ็ดถึงเก้าก็จะเป็นการแข่งขันที่โปรตุเกสสนาม ปอร์ติเมาเซอร์กิตนะซึ่งเป็นบ้านเกิดของทางมิเกลโอลิเวรานักแข่งหมายเลขแปดสิบแปดผู้ซึ่งนี่เป็นฤดูกาลสุดท้ายของเจ้าตัวนะครับปีหน้าเขาไม่มีที่อยู่ก็ต้องไปแข่งขันรายการ World Superbike กับ บี เอ็ม ดับเบิลยู หลังจากนั้นนะครับเสร็จสิ้นที่โปรตุเกสหนึ่งสัปดาห์ก็จะไปปิดท้ายที่สนาม วาเลนเชียในสเปน อันนี้ถ้าเป็นสเปนเนี่ยไม่ต้องห่วงนะครับบ้านเกิดของนักแข่งแทบจะเกินครึ่งละ ก็จะอยู่ที่นั่นกันนะฮะทุกคน ดังนั้นคะแนนสะสมในตอนนี้มันจะมีตัดสินกันไปแล้วเนี่ยแค่สองอันดับนะ แค่หนึ่งกับสองครับ หนึ่งก็คือมาร์คมาร์เกสเขาก็โอเคนะครับ official หลักยืนยันแล้วว่าไม่ได้ลงแข่งขันไม่ได้ลงสนามแม้กระทั่งรอบการทดสอบการ test รถที่จะเกิดขึ้นหลังการแข่งขันสนามสุดท้ายเสร็จเนี่ย อันนั้นก็จะสิ้นสุดอยู่แค่ตรงนั้น คว้าแชมป์โลกไปแล้วก็ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องเอาอาการบาดเจ็บที่กำลังฟื้นตัวอยู่ตอนนี้เนี่ยมาเสี่ยงอีกใช่ไหมครับ แล้วก็อเล็กซ์มาเคสนะครับอันนี้ก็ได้อันดับสองไปแบบชัวร์ๆแล้วขาดลอยตั้งแต่ สนามเซปังมาเลเซียเรียบร้อยนะครับฉลองกันไปป่านนี้ปิดซอยเลี้ยงแล้วมั้งฮะ อันนี้ก็ไม่ต้องได้ลุ้น ในขณะที่อันดับอื่นๆเนี่ยยังคงจะต้องลุ้นกันหนักเลยฮะ บางคนอาจจะไม่เข้าใจนะครับเอ๊ะพี่ปุ้ยครับจะต้องมาลุ้นอะไรกันมันมีผลอะไรขนาดนั้นเลยหรือแชมป์โลกเขาก็เอาไปแล้วรองแชมป์โลกเขาก็เอาไปแล้ว มีสิฮะ มีสิครับหนึ่งแต้มนี่ก็ถือว่ามีค่านี่คือรายการระดับโลกนะครับไม่ใช่ว่าแข่งระดับหมู่บ้านระดับอบตนะฮะ หรือจะระดับไหนก็แล้วแต่เนี่ยทุกผลงานเนี่ยมันมีคุณค่ากับจิตใจกับทีมกับอะไรทั้งนั้นแหละ แล้วที่สำคัญนะครับอย่าลืมว่ามากมายหรือว่านอกเหนือกว่าคะแนนเนี่ย กับผลงานที่จะเกิดขึ้นเนี่ย นั่นก็คือเป็นข้อมูลชั้นดีนะครับในการที่จะเป็นประโยชน์กับทีมงาน เพราะว่าแข่งขันกันเสร็จปุ๊บเนี่ยนักแข่งโอเคอาจจะได้หยุดได้พักบ้าง แต่ขณะที่ทีมงานโดยเฉพาะคนที่อยู่ในส่วนของพวกทีมทดสอบรถวิศวกรที่จะต้องเตรียมงานเกี่ยวกับรถที่จะต้องใช้แข่งขันในฤดูกาลต่อไปเนี่ย เพราะเขาไม่ได้พักนะครับนี่จะเป็นช่วงเวลาที่เข้มข้นมากๆกับการทำงาน เพื่อที่จะรวบรวมเอา ข้อมูลทั้งหมดเลยนะฮะในฤดูกาลที่ผ่านมา ยี่สิบสอง สนามเนี่ย เอามาเพื่อที่จะจัดการนะครับว่ารถอันไหนมันได้ก็เก็บไว้พัฒนาต่ออันไหนมันไม่ได้ก็ต้องมาคุยกันว่าสมควรที่จะเอามาลองอีกไหมหรือว่าโอเคทิ้งไปปล่อยไป เห็นไหมครับถ้าผลงานดีนั่นหมายความว่าเป็นข้อมูลที่ดีใช่ไหม ก็ต้องเอ๊ะทำไมมันมันเร็วที่นี่วะเนี่ย ยิ่งยิ่งมันมีความแตกต่างกันทั้งสองปีเนี่ยยิ่งจะเป็นข้อมูลที่น่าสนใจอ่ะอย่างเช่น สนามนี้นะสนามเดียวเนี่ย ปีที่แล้วเนี่ยผลงานไม่ดีเลยเอาแต่มาปีนี้ทำไมผลงานดีจังอ่ะเนี่ยมันก็ยิ่งจะได้แบบว่าจำเป็นจะต้องเอาข้อมูลมาเปรียบเทียบทำไมมันดีวะ อ๋อตรงจุดนั้นตรงจุดนี้มันได้หรือตรงกันข้ามสนามเดียวกันเนี่ยสนามไหนก็ได้ ปีที่แล้วเนี่ยโคตรดีเลยผลงาน มาปีนี้โอ้โหนะฮะห่างจากปีที่แล้วเยอะเนี่ยเอาละเกิดอะไรขึ้นเนี่ย แสดงว่ามันจะต้องมีสิ่งที่ผิดพลาดสิ่งที่ไม่ดี สิ่งที่ไม่ควรจะสานต่อหรือว่าสิ่งที่ต้องเฝ้าระวัง ก็จะต้องมาพินิจพิเคราะห์ดูให้ดี นะครับ แล้วก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับว่ามันมีคุณค่าทางจิตใจด้วยนะครับนอกจากเกี่ยวกับผลนอกจากเกี่ยวกับข้อมูลที่เป็นประโยชน์นะฮะ กับนักแข่ง รายการระดับโลกนะฮะหนึ่งแต้มเนี่ยโหแบบบางทีแพ้ชนะกันอยู่หนึ่งแต้มเนี่ยมันก็อยู่ในใจนะ แหมน่าเสียดายจริงอย่างนั้นอย่างนี้กันไปนะครับเอาวันนี้เราจะมาสรุปนะครับ เราจะมาสรุปวิเคราะห์ให้ฟังกับแนวโน้มสองสนามแล้วก็ ตัวเลขความเป็นจริงที่เกิดขึ้นในตอนนี้ว่านักแข่งยี่สิบกว่าคนเนี่ย ทั้งหมดเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างเพื่อนๆครับอ่ะลองไปฟังพร้อมกันครับ อ่านะครับสองพี่น้องอย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าคะแนนในตอนนี้ ก็คือมาร์คเนี่ย ไม่ต้องลุ้นไม่ต้องอะไรแล้วนะครับก็คือคะแนนเขาก็จะไปหยุดอยู่นะครับที่ห้าร้อย สี่สิบห้าแต้ม บางคนอาจจะรู้สึกเสียดายใช่ครับรู้สึกเสียดายแทนได้เสียดายตรงไหนสำหรับมาร์คก็คือ อืมนะครับถ้าเกิดว่ามาร์คยังอยู่เนี่ยยังไงก็ทะลุหกร้อยแน่หกร้อยกว่าอะไรก็ว่ากันไปก็จะมี เอฟ ซี ของเขานะครับอยากเห็น moment นี้แต่นั่นก็คือก็ไม่ได้เห็นแล้ว เอาเป็นว่าปีหน้านะครับก็ลุ้นกันใหม่แล้วกันนะ ห้าร้อยสี่สิบห้าแต้ม ในขณะที่อเล็กซ์มาเคสนะครับ สี่ร้อยสิบสามแต้ม สี่ร้อยสิบสามแต้มเนี่ยโอเคเป็นรองแชมป์โลกไปเรียบร้อยแต่เขาต้องการไหมต้องการแน่ๆฮะ อ่าคือเฮ้ยผมได้ที่สองแล้วผมนอนอยู่บ้านกับพี่มาร์คดีกว่าผมไม่ต้องแข่งไม่ไม่ใช่นะครับอันนี้ขำๆไม่มีตอนนี้เนี่ยมันเหลือแค่สองสนามก็คือ เจ็ดสิบสี่แต้ม เจ็ดสิบสี่คะแนนนะครับที่จะต้องลุ้นกันในปอร์ติเมากับในวาเลนเชียเนี่ยนะครับ แต่อันดับที่จะพูดตอนแรกเลยก็คือ อันดับที่สามอันนี้เป็นการแย่งชิงกันเองนะครับของ ของสองคน ตอนนี้นะมาโกเบเชกี้เนี่ยถือครองคะแนนอันดับที่สามอยู่ สองร้อยเก้าสิบเอ็ด แต้มเปโก้นั้นไล่มาแค่ห้าแต้มฮะ เปโก้มีโอกาสจะแซงไหม คือถ้าเกิดว่าข้อผิดพลาดจากยางรั่วอะไรทิ่มเข้าไปเนี่ย ถ้ามันไม่เกิดสิ่งนี้ขึ้นเนี่ย นี่เป็นโอกาสที่ดีมากครับที่เปโก้จะรักษาอันดับที่สามเอาไว้ได้อย่างเหนียวแน่นเพราะว่าเบเชกี้เพราะว่าอาพิเลียนั้นมาพลาดมาสะดุดนะใน มาเลเซีย ยกค่ายเลย แต่เบเชกี้ถือว่ามากับดวงมากับโอกาสมากับจังหวะที่ดีจริงๆครับช่วยไม่ได้นะครับเรื่องแบบนี้นะ เปโก้ก็ซวยไปดูคาติก็ซวยไปแต่ถามว่าห้าแต้มมันมีโอกาสที่จะทอนขึ้นไม่มีแน่นอนฮะตั้งเจ็ดสิบสี่แต้มเนี่ย ถือว่า ห่างกันสิวๆมาก แต่ถ้าวัดจากฝีมือวัดจากผลงานในตอนนี้เอาจริงๆครับถ้าเปโก้ถ้ารถที่ เข้าที่เข้าทางจริงๆเนี่ยผมว่าเขาก็พร้อมที่จะอยู่บนหัวแถวได้ตลอดเลยนะ ดังจะเห็นได้จากความสำเร็จในวันเสาร์แล้วก็แม้กระทั่งในวันอาทิตย์นะครับ ถ้าไม่มีเหตุผมว่ายังไงโพเดียมก็ก็น่าจะมีอยู่แล้ว แต่เบสนะครับเบสก็คือต้องอาศัยรถที่มันได้จริงๆ ถ้าเกิดว่าทั้งอาพิเลียทั้งหมดทุกคนเนี่ยไม่มาเนี่ย ก็เหนื่อยเหมือนกันอย่างอย่างที่นี่นะครับเห็นไหม ที่นี่ก็เหมือนพาเหรดกันไม่รู้ไปติดขัดตรงไหนยังไงตั้งแต่รอบ qualify แล้วแล้วก็ ออกสตาร์ทไกลนี่ไม่สามารถที่จะไล่ไล่ต้อนไล่แซงได้เลย ก็เลยทำให้ตอนนี้ผมคิดว่านะครับถ้าไม่มีเรื่องของการหลงทางอีกถ้าถ้ารถยังเซ็ตรถเข้ามือเปโก้เนี่ย ผมว่าเปโก้อาจจะดูเหลื่อมๆนิดๆด้วยซ้ำ จริงๆแต่ต้องมาดูที่ว่าใน ปัญหาที่เกิดขึ้นกับอาพิเลียเนี่ยนะครับพวกเขาจะแก้ได้ไหม ซึ่งนะครับถ้าดูจากสถิติดูจากจากอะไรต่างๆเนี่ย มันจะกลายเป็นว่าในทางตรงที่ยาวใน ในสนามต่อไปนี้นะครับก็คือสนาม ที่โปรตุเกสเนี่ยผมคิดว่าก็น่าจะกลับมาได้อยู่ เพียงแต่ว่าสิ่งที่เบสถือครองอยู่ตอนนี้ก็คือห้าแต้มนี่เอง นะฮะห้าแต้มนี้เท่านั้นแต่ถ้าจะพูดถึงว่า โอกาสที่จะ ที่จะวัดกันแบบหมัดต่อหมัดถ้าสมมติว่าเริ่มต้นที่เท่ากันเนี่ยผมว่าเปโก้เนี่ยอาจจะดูเหลื่อมๆด้วยความเป็นรถของดูคาติอยู่นิดนึง อ่าในส่วนตัวผมจะมองไปประมาณนั้นนะครับ อันนี้ไอ้เรื่องของไอ้ยางรั่วนี่ตัดไปนะครับมันไม่เกี่ยวกับความผิดพลาดของนักแข่งของทีมงานของอะไรนะถ้าจะถามหาความผิดก็ต้องเป็นความผิดของผู้ที่ดูแลการแข่งขันเจ้าหน้าที่สจ๊วตอะไรต่างๆที่ปัดกวาดเช็ดถูไม่ดีเองใช่ไหมล่ะแล้วก็ความซวยของนักแข่งเองรถยี่สิบกว่าคันเนี่ยมาเหยียบอยู่คันเดียวอะไรอย่างนี้ประมาณนั้น แต่นะครับอันดับที่ เปโก้ถือครองอันดับที่สี่เนี่ยเอาตามจริงตอนนี้มีเปโดรเนี่ยไล่เข้ามายี่สิบหกแต้มถ้าสมมุติว่าเปโก้ไล่เบเชกี้ไม่ได้อาจจะมาจากข้อผิดพลาดของตัวเองหรือจากดวงซวยอีกครั้งหรือจะอะไรก็ตามแต่ยี่สิบหกแต้มเปโดรก็จะลุ้นอยู่ห่างๆเหมือนกันนะฮะ ถ้าเปโดรสามารถที่จะต่อให้ไม่ชนะนะครับแต่เป็น moment เหมือนกับที่มาเลเซียคือมีโพเดียมทั้งสองวันในแบบนี้เนี่ย มันก็อาจจะเบียดเบียดเปโก้ได้เหมือนกัน ดังนั้นถ้าเปโก้ไปพลาดโดยเฉพาะวันอาทิตย์เนี่ยห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับ ถ้าไปพลาดวันอาทิตย์เนี่ยมีสิทธิ์จะโดนเปโดสวน ตรงนี้ฮะ แต่ถ้าพลาดวันเสาร์เนี่ยโอเคนะครับยังยังยังพอที่จะ ได้รักษาอันดับที่สี่เอาไว้ได้อยู่ แต่นะครับเปโดเนี่ย บทจะพลาดเนี่ยก็พลาดไปไปได้ง่าย ๆเหมือนกันนะ ที่เราได้เห็นนะฮะเพียงแต่ว่าข้อผิดพลาดเมื่อเทียบกับ ปีที่แล้วหรือเมื่อเทียบกับต้นฤดูกาลเนี่ยมันจะหายไปเยอะ ตั้งแต่ครึ่งหลังมาเนี่ยก็คือเก็บคะแนนได้ตลอดคือรู้ว่าสู้ไม่ไหวก็จะประคองเอาต่อให้เอาอันดับสี่อันดับห้าอันดับหกก็จะเอาประมาณนั้น แต่ถ้าเป็นในปีที่แล้วช่วงท้ายฤดูกาลมาหรือจะเป็นช่วงต้นๆฤดูกาลของปีนี้เนี่ย ก็คือถ้าฉันไม่ชนะถ้าฉันไม่มีโพเดียมฉันก็ล้มอะไรประมาณนั้น แต่นั้นนะนั่นคือเป็นเป็นมันเป็นวันเก่าๆไปแล้วคือช่วงหลังๆมานี้ก็ต้องยอมรับนะครับว่าก็เก็บคะแนนมาได้อย่างเหนียวแน่นขึ้นนะฮะ ทีนี้นะครับ ส่วนของเปโดจะต้องระวังอะไรบ้างก็คือ สอง วี อาร์ สี่หก ที่ตามเข้ามา อืมผมว่าตามมา สะ ประมาณ สามสิบกว่าแต้ม นะฮะ แฟรงกี้กับทางดิกเกียเนี่ยก็ได้สองร้อยยี่สิบเจ็ด กับสองร้อยยี่สิบหก อืมนะครับสามสิบกว่าแต้มเนี่ยผมว่าน่าจะปลอดภัยกับเปโดฮะ ผมว่า สอง วี อาร์ สี่หก นี่จะเป็น moment นะครับที่ เรียกว่าต้องนับหนึ่งเหมือนกันเลยเพราะว่าห่างกันแต้มเดียวแฟรงกี้เนี่ยขึ้นหน้าแต้มเดียวอันนี้โอ้เดายากนะครับว่าใครจะอยู่ใครจะไป จริงๆ คือมันจะเป็นอย่างนี้ครับ ดิกเกียร์ในวันที่มาเนี่ย ก็คือมาจริงๆในวันที่แบบไม่มาเนี่ยอยู่ๆก็งงๆไปเลย อ่านะครับมันจะเป็นอย่างนั้นคือคนอย่าลืมว่าดิกเกียร์ในขับ จี พี สองห้า กับเปโก้ มันจะมีความไม่ค่อยเสถียรกันอยู่อ่ะมันจะขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงกันอยู่ตรงนี้แหละนะครับ อ่าแล้วก็เฟอร์มินนะฮะเฟอร์มินนี่ก็เป็นนักแข่งที่เคยชนะการแข่งขันเคยมีโพเดียมแต่ทุกคนเชื่อไหมว่ากราฟผลงานของเขา ไม่ได้เป็นเส้นตรงฮะคือจะขึ้นก็พอจะขึ้นปุ๊บแล้วก็ดิ่งลง พอจะดิ่งลงแล้วก็ขึ้นอีกมันจะขึ้นขึ้นลงลงอยู่แบบนี้ดังนั้นเขาก็เลยอยู่แค่อันดับที่แปดครับแม้จะรับตำแหน่ง rookie หน้าใหม่ยอดเยี่ยมไปเรียบร้อยก็ตามเนี่ยเขาตามหลัง สอง วี อาร์ สี่หก อยู่ก็ ยี่สิบแต้ม ผมว่านะครับถ้าเกิดว่า ฟอร์มอยู่ในแบบนี้เนี่ย อาจจะลุ้นยากหน่อยนึงอยู่นะ นะครับ อาจจะได้แค่เบียดเบียดแบบหวาดเสียวกับใครสักคนหนึ่งแหละ เต็มที่นะครับในอันดับที่เจ็ดแต่จะไปลุ้นในอันดับที่หกนี่ผมว่าสำหรับเฟอร์มิน ในตอนนี้อาจจะได้เปรียบก็คือในบ้านเกิด นะครับสนามสุดท้ายที่วาเลนเซียเนี่ยอาจจะ พอเบียดเบียดเอาอันดับที่เจ็ดได้อยู่หรือจากใครไม่รู้เพราะว่ามันคะแนนมันมันมันสูสีกันไงใน วี อาร์ สี่หก นะฮะ แต่ถ้าเขาพลาดมาเนี่ยอย่าลืมว่าควาตาโร่ในตอนนี้นะครับแม้ว่า จะมีข้อผิดพลาดของของควาตาโร่ก็คือ อ่า คว้าโพลแล้วก็ไม่สามารถ อยู่บนโพเดียมได้อะไรเงี้ยแต่ควาตาโร่คือนักแข่งคนหนึ่งนะครับที่เก็บคะแนนได้อย่างสม่ำเสมอ แม้ว่าจะเก็บได้แบบไม่เต็มไม้เต็มมือเต็มเม็ดเต็มหน่วยนัก คือมันจะแตกต่างจากเฟอร์มินไงเฟอร์มินก็คือโอเคชนะมาปุ๊บอ้าวพอชนะมาปุ๊บแล้วหาย อ่าพอวันเสาร์เหมือนจะมาดีวันอาทิตย์มาล้มอย่างเงี้ย มันจะเป็นแบบนี้ก็เลยทำให้แค่สี่แต้มเท่านั้น บางทีนะครับถ้าเฟอร์มินพลาดวันอาทิตย์สักสนามหนึ่งเนี่ยควาตาโร่เนี่ยก็คงจะแบบว่าหนีหายเข้ากลีบเมฆไปเลย นี่แหละครับ นี่คือคือสิ่งที่เฟอร์มินจะต้องระวังว่าถ้าพลาดวันอาทิตย์มาเนี่ยก็คือควาตาโร่เนี่ยเขาเขาเขาแทบจะมีคะแนนติดไม้ติดมือตลอดนะแม้จะไม่สูงเหมือนกับเฟอร์มินก็ตามนะครับถ้าในวันที่จบการแข่งขันประมาณนั้น คือใน top สิบเนี่ยนะครับน่าจะไปสิ้นสุดที่ควาตาโร่นั่นแหละ อันดับที่เก้านะครับของเสี่ยแฟบเนี่ยหนึ่งร้อยแปดสิบสองแต้ม เพราะว่าอันดับที่ต่อเข้ามาก็คือทั้งราอูเฟอร์นันเดสเนี่ยอันนี้ก็ตามมาอยู่ประมาณสามสิบกว่าแต้มฮะ ประมาณสามสิบ สามสิบเกือบเกือบสี่สิบ สามสิบสี่ สามสิบห้าแต้มประมาณราวๆนั้น อันนี้คิดว่าน่าจะปลอดภัยสำหรับควาตาโร่ฮะ ถ้ามองจากกราฟผลงานที่จะวิเคราะห์ในในในตรงนี้ อย่างที่ผมบอกไปฮะคือเก็บได้ไม่เยอะหรอก อ่านะครับแฟนๆอาจจะรู้สึกว่าไม่ค่อยพอใจทำไมออกสตาร์ทอันดับนี้ได้คะแนนมาเท่านี้วะอย่างเงี้ยแต่มันก็ได้มาตลอดได้มาเรื่อยๆไงฮะได้แบบรัวๆไง เลยคิดว่าอันดับที่เก้าเนี่ยปลอดภัยกับควาตาโร่แน่ๆนะครับ เก้ากับแปดเผลอๆอาจจะแบบว่าอาจจะไปแอบเฉือนเฟอร์มินได้อย่างที่ผมวิเคราะห์ไปก่อนหน้านี้นั่นแหละ แต่ราอูนะครับตรงนี้อันดับที่สิบเนี่ยน่าจะน่าจะเป็นอะไรที่ลุ้นกันหนักหน่วงมาก คือคนที่จะแย่งอันดับที่สิบจากราอูไปได้เนี่ยคงเอาจริงๆนะผมว่า ตอนนี้ซาโก้ก็ตามมา สิบสองแต้ม ในขณะที่แบดก็ตามมาสิบสามแต้ม แต่มารินี่นั้นตามมา ยี่สิบแปดแต้ม มารินี่ผมว่าน่าจะยากแล้วล่ะ นะครับน่าจะยากตรงตรงที่ ไป ไปพลาดในวันเสาร์นั่นก็คือเป็นการล้มครั้งแรกนะครับที่แบบว่ารถไม่ได้เสียได้พังก็คือเป็นเป็นข้อผิดพลาดของของตัวเอง มันเจอจุดเปลี่ยนตรงนี้แหละในขณะที่ซาโก้นั้นไม่พลาดนะครับแบดก็เหมือนกันเก็บได้ไม่เยอะแต่ก็เก็บได้ก็เลยทำให้ ราอูนะครับซึ่งก็ติดสอยห้อยตามอาพิเลียไปเพราะว่าในวันที่อาพิเลียช็อตในในมาเลเซียในราอูก็ยังคงอยู่หนึ่งร้อยสี่สิบหกแต้มเหมือนเดิมกับตอนที่เขาคว้าชัยชนะมาได้นะครับก็ถือว่าเก็บไปศูนย์แต้มไง ในขณะที่แบรดกับทางซาโก้นี่ก็ ไล่ตีกันมาผมว่าตรงนี้เนี่ย ราอูนะครับถ้าเกิดว่า เก็บแต้มไม่ได้เลยเนี่ยนะ ยากอยู่เหมือนกันฮะ คือแบรดในช่วงหลังๆมาเนี่ยก็จะมาในแนวของเปโดร เพียงแต่ว่าคือคือเก็บแต้มได้ได้แบบสม่ำเสมอขึ้นนะครับแต่มันอาจจะเก็บได้ไม่ไม่ไม่เยอะเท่าเปโดรแต่คือคล้ายๆว่ามามามาแนวของควาตาโร่ด้วยนะฮะประมาณนั้นสำหรับแบรด แต่ซาโก้เนี่ยเพิ่งจะฟื้น นะครับเพิ่งที่จะจะจะฟื้นมาเก็บได้หน่อยแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือคู่ต่อสู้คนสำคัญมาพลาดให้ก็คือลาอูนะฮะก็คือไม่ไม่มีแต้ม ผมว่า อันดับสิบเนี่ยคงจะมีแค่สามคนนะฮะ อ่าราอูก็คือ ถ้ายังคงเก็บแต้มไม่ได้เลยเนี่ย อาจจะเจอแบดเจอซาโก้นี่เฉือนแน่ๆละ แต่แต่มารินี่ผมว่าไม่น่าจะถึงสิบแล้วฮะจริงๆ ถ้าเขาไม่พลาดวันเสาร์นี่ผมว่าโอเคมันมีโอกาสอยู่ฮะ แต่นี่ก็คือไป เบียดนะครับไปเจอโพสต์ซาโกโรอยู่ข้างหน้าเนี่ยเปิดช่องให้แล้วก็แบบว่าเสียบเข้าไปก็สุดท้ายก็ตัวเองก็พลาดล้มไป ถ้าไม่พลาดล้มเนี่ยมันจะกลายเป็นว่าเขาเนี่ยจะมีคะแนนเนี่ย ก็เรียกว่าพอๆกับ ซาโก้พอๆกับแบท แต่นะครับอย่าลืมว่ามารินี่นะฮะถ้ากลับมาสู่มิติเดิมอีกครั้งหนึ่ง ก็คือมารินี่จะเป็นมีความพิเศษกว่านักแข่งคนอื่นตรงที่ว่า สถิติการล้มเนี่ยเป็นศูนย์หมายถึงว่าถ้าถ้าตัดครั้งแรกใน ในวันเสาร์ที่มาเลเซียออกไปเนี่ย ถ้ากลับมาสู่ moment เดิมก็คืออ่าอยู่ในแต้มตลอดเลยลุ้นแต้มตลอดเนี่ย อันนี้แหละครับมันจะเป็นจุดแข็งของของเขาในขณะที่นักแข่งที่อยู่ข้างหน้าอย่างทั้งราอูหรือทั้งซาโก้เนี่ย คือเคยชนะจริง มีอ่ามีโพเดียมแล้วมีเลขตัวเดียวจริงๆเนี่ยแต่มันก็ มันก็ขึ้นขึ้นลงลงขึ้นลงลงอยู่ไงดังนั้นก็คือมารินี่ถ้าจะลุ้นจริงๆมีหนทางเดียวนะครับก็คือตัวเองกลับมาสู่เส้นทางเดิม แล้วก็ สามคนที่เหลืออยู่เนี่ยก็กลับไปสู่มิติเดิมเหมือนกัน ประมาณนั้นนะฮะ แล้วก็เอเนียไม่น่าจะมีลุ้นนะครับใน top สิบอยู่แล้วละร้อยหกแต้ม ตอนนี้ก็คือเขาก็ตามจอห์นเมียอยู่จอห์นเมียมีเก้าสิบสามแต้ม เจ็ดก็สิบสาม สิบสามแต้มนะครับ อ่าโอเคนะครับก็จอห์นเมียคงจะลุ้นแค่สิบสี่ สิบห้าเท่านั้นแหละเต็มที่ ส่วนนะครับไอโอกูระไม่น่าจะเจอวินยาเลสไล่ทันเพราะวินยาเลสนั้นผมไม่มั่นใจว่าจะกลับมาได้เมื่อไหร่หรืออาจจะหายยาวไปเหมือนที่มาร์กก็ได้ อันนี้น่าจะถามว่าไล่ยากไหมครับสำหรับเอ่อสิบสี่แต้ม อืมนะครับ ก็คงมีโอกาสอยู่ นะครับโอกาสห่างๆนะครับที่จะไปลุ้นอันดับที่สิบห้าสำหรับไอ คิดว่านะ ในขณะที่ยามาฮ่านะครับตอนนี้แข่งกันเองเนี่ย จากที่ควาตาโร่ก็ไม่ไม่ไม่ต้องไปนับแล้วนะฮะก็คือดีที่สุดในในยามาฮ่าแต่ แจ็คมิลเลอร์จากที่เป็นอันดับที่สองตอนนี้อเล็กลินส์ไล่มาเหลือแค่ห้าแต้ม เพื่อนๆว่าจะทันไหมล่ะ นะจะทันหรือเปล่า กับที่ปอร์ติเมานะครับแล้วก็ที่วาเลนเชียนะครับ อันนี้ไม่แน่ละ <laughs> ยามาฮ่าไม่แน่ครับว่าใครจะดีเป็นอันดับที่สองส่วนมิเกลนั้น ไม่ทันแน่ๆครับไม่ทันอยู่แล้ว มิเกลสามสิบหก มาตินสามสิบสี่มาตินจะกลับมาหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะแม้ว่าเราจะได้เห็นเขาออกกำลังกายเห็นเขาฟิตเหมือนจะเอ๊ะ น่าจะขับน่าจะลงได้นะแต่นะครับถ้าเขามองว่า โอเคไม่มีการจำเป็นที่จะต้องมาลงมาอะไรหรอกรอ test รถทีเดียวหรือยังไงถ้าเขาใช้แผนนั้นก็โอเคจบนะครับ มาตินก็จะมีแค่สามสิบสี่แต้มไป นะฮะ ในขณะที่นักแข่งที่ได้ลงแทน อ่านั้นได้ลงทดแทนเนี่ยนะครับได้ลงอ่ามีนักแข่งในค่ายบาดเจ็บอย่างเงี้ยอย่างโปลิสปาโกโรก็ลงไปสามสนามเนี่ยคว้ามายี่สิบสามแต้มตามจริงก็ควรที่จะคว้ามาได้มากกว่านี้ล่ะ แต่วันเสาร์นั้นไปเจอมารีนี่นะครับเบียดเข้าไปก็เลยอันดับร่วงอดได้แต้มเลยแล้วก็วันอาทิตย์ก็มามาพลาดล้มเอง นะฮะแต่อย่างที่บอกไปนะครับว่า วินยาเลสเนี่ยหายไปเนี่ยจะกลับมาเมื่อไหร่ ถ้าหายไปยาวนั่นนั่นก็มีความเป็นไปได้ว่าโปลิสปาโกโรอาจจะต้องลงแทนอีก นะครับถ้าโปลิสปาโกโรลงแทน ในสองสนามจะกลายเป็นว่าเขามีโอกาสที่จะเบียดโอริเวล่านะครับ อ่ามีโอกาสที่จะเบียดนักแข่ง โอริเวล่าได้ ในขณะที่อ่าอีก สองคนนะครับ อันนี้ก็อยู่ในสถานการณ์ที่ใกล้เคียงกันลอเรนโซ ซาโดริเนี่ย เพราะว่ามาตินที่ผมบอกไปนะครับว่าเขาจะใช้แผนไหนถ้าเขาเขาไม่ลงแข่งเนี่ย ยังไงก็ต้องส่งนักแข่งมานะฮะ ยังไงก็ต้องส่งนักแข่งทดแทนซึ่งก็คือซาวาโดริคนนี้ ซึ่งเขาเก็บได้แปดแต้มแล้ว นะครับเก็บได้แปดแต้มในขณะที่นาคากามิผมคิดว่าน่าจะไม่ได้ลงแล้วล่ะจากนี้ไปนะครับ อ่านอกจากนักแข่ง Honda จะมีใครที่บาดเจ็บรุนแรงหรือว่าที่ป่วยที่ไข้ไม่สบายไม่ลงสนามไม่ได้อย่างเงี้ยนาคากามิถึงจะได้ลงซึ่งผมคิดว่านาคากามิน่าจะแช่อยู่ที่สิบแต้ม นะครับซาวาโดริเนี่ยมีโอกาสที่จะแซงนาคากามิอยู่เพราะว่านาคากามิมีสิบซาวาโดริมีแปด อีกคนหนึ่งครับออกุสโตเฟอร์นันเดสอันนี้ก็คือได้สิทธิ์ในการลงทดสอบ วี โฟร์ ของ Yamaha Wildcard ในสนาม ที่ผ่านมาในมาเลเซีย เขาเก็บได้แปดแต้มนะครับตอนนี้คือเท่ากันกับซาวาโดริ แล้วเขายังมี มีสิ่งที่จะต้องลงอยู่แล้วนะฮะอันนี้ยืนยันไปเรียบร้อยแน่ๆเนี่ยก็คือสนามสุดท้ายที่ วาเลนเซียในบ้านเกิดที่สเปน หมายความว่า ออกุสโตเฟอร์นันเดสเนี่ย ก็คงจะได้สู้กันแบบสูสีกับซาวาโดริผมคิดว่าซาวาโดริอาจจะได้ลงอีกอยู่นะฮะ ถ้าถ้ามาตินไม่พร้อมยังไงก็ต้องได้ลง เรายังไม่รู้นะครับว่า แปดแต้มที่ตอนนี้อาจจะมีใครสักคนที่เหนือกว่ากัน นะครับ ในขณะที่ก้องสมเกียรตินะครับ เจ็ดแต้ม สิ่งที่แฟนๆหรือผมลุ้นมาตลอดก็คือขอเลขสองหลักได้ไหม กับสามแต้มเท่านั้นนะครับที่เหลืออยู่ในตอนนี้ นะครับล่าสุดก้องก็มีมีหนึ่งแต้มนะครับจากที่มาเลเซียก็เลยกลายเป็นเจ็ดแต้มเนี่ย จะได้ไหมเจ็ดสิบสี่คะแนนนะครับขอมาให้ก้องสักสามหน่อย อืม ก็กลายเป็นเป็นเป็นนักแข่งที่คะแนนน้อยที่สุดนะครับในกล้องในฤดูกาลนี้ของก้องนะครับเจ็ดแต้มกันไป นักแข่งที่ลงสนามแล้วยังไม่มีแต้มก็คือ test rider ของดูคาติและของยามาฮ่าครับอาริสเอสปาการโรนะศูนย์แต้มแล้วก็มิโคเรเพียโรซึ่ง เพิ่งจะได้ลงนะครับได้ลงแทนมาร์คมาเกสซึ่งนะครับมาร์คเนี่ยหายไปอยู่แล้วแล้วสองสนามที่เหลืออยู่ยังไม่มีความแน่นอน ตอนนี้ดูคาติเขาให้ นิโคลโบเรการองแชมป์โลก World Superbike นักแข่งหมายเลขสิบเอ็ดนะ จะต้องไป ทดสอบทดลองขับรถแข่งดูคาติเนี่ยนะครับ ในสนามเฮเรสที่สเปนเสียก่อน และดูคาติจะประเมินว่าเขามีความพร้อมความเหมาะสมหรือไม่ที่จะลงแทนมาร์ค ในสองสนาม ถ้าสมมติว่าประเมินออกมาแล้วนะฮะ เขาได้ลงนั่นก็หมายความว่าเพียโรก็คงจะไม่ได้ลงและคงจะได้เห็นหน้าค่าตาแค่สนามเดียวบางคนบอกอาจจะจำหน้าจำตาเขาไม่ได้แล้วนะครับนักขับทดสอบหมายเลขห้าสิบเอ็ดของดูคาติ อ่าถ้าเกิดว่าเอาบูเรก้ามาลงแทนสองสนามนะครับในปอร์ติเมาแล้วก็ในในวาเลนเซียเนี่ย อันนี้มันก็จะกลายเป็นว่าก็จะมีนักแข่งทั้งหมดในยี่สิบเก้าคนเลยนะครับในฤดูกาลนี้ที่ได้ลง ส่วนของบูเรก้าเดี๋ยวตามข่าวให้อีกทีนึงนะครับว่าจะได้มาหรือเปล่า เพราะว่าใดๆแล้วก็ตามเนี่ยในปีหน้าเขาจะต้องทำหน้าที่เกี่ยวข้องกับ MotoGP อยู่แล้ว แม้ว่าเขาจะต้องลงแข่งขันใน World Superbike ก็ตามเพราะว่าเขาจะรับหน้าที่พ่วงไมค์คือเป็นนักขับทดสอบให้กับดูคาติ นะฮะแล้วก็ จะมีส่วนในการพัฒนา รถแข่งเวอร์ชั่น แปดร้อยห้าสิบ ซีซี ด้วยเรียกว่ารับงานกันคุ้มเลยจริงๆนะฮะสำหรับ รองแชมป์โลกคนนี้แล้วก็เป็นตัวเต็งด้วยสิฮะอ่าเป็นตัวเต็งอ่ะผมไม่คุยเยอะนะครับเรื่องของบูเรก้าเดี๋ยวจะเก็บไว้ทำเป็นอีกคลิปหนึ่งแล้วกันเนาะเรื่องราวของเขาครับเป็นไงฮะทุกคนนี่คือเป็น ในภาพรวมนะครับที่เอามาเล่าเอามาวิเคราะห์ให้ฟังกับสองสนามกับเจ็ดสิบสี่แต้ม เพื่อนๆลุ้นอะไรกันมากที่สุดในตอนนี้ เอาผมบอกตามตรงเลยนะครับ ผมก็หนึ่งในสิ่งที่ลุ้นจริงๆเนี่ยผมอยากจะให้น้องอ่าน้องก้องเนี่ยนะครับได้เลขสองหลักเป็นการทิ้งทวน ตอนนี้ต้องการแค่สามแต้มใช่ไหมตอนนี้มีมีอยู่เจ็ดแต้มเพื่อนๆมองว่าจะมีโอกาสมากน้อยเพียงใด เคสของน้องก้องหรือจะเป็นเคสอะไรก็ได้ที่ผมวิเคราะห์มาให้ฟังเนี่ยนะครับลองเอามาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะครับย้ำนะฮะ การแข่งขันอาจจะต้องรออีกประมาณสักเกือบสองสัปดาห์เนี่ยแต่ข้อมูลข่าวสารอะไรต่างๆเนี่ยมีมาฝากทุกคนเพียบเลยถ้า YouTube มันไม่แจ้งเตือนเพื่อนๆสามารถเข้ามาเปิดมารับฟังได้เลยผมจะลงคลิปทุกคืนอยู่แล้วประมาณสักสี่ทุ่มไม่เกินนี้นะครับสี่ทุ่มห้าทุ่มไม่เกินนี้ถ้าวันไหนฟิตหน่อยก็อาจจะมาสองรอบอ่าประมาณนั้นกันนะครับเอาล่ะนะครับวันนี้ผมลำลาทุกคนไปก่อนนะอากาศเปลี่ยนแปลงไหมผมว่าเปลี่ยนนะครับคือหวังให้มันเย็นไหนบอกเข้าหน้าหนาวแล้ววันนี้ร้อนฮะดูอบอ้าวดูอุ่นๆเสียด้วยซ้ำ <laughs> ยังไงก็รักษาสุขภาพด้วยครับเดี๋ยวเจอผมได้ใหม่ในพรุ่งนี้สวัสดีครับ